กับการแนะนำในการเจริญพระกรรมฐานในวันนี้ ก็จะขอจุดใหญ่สำคัญมาแนะนำบรรดาท่านทั้งหลายก่อน ให้ถือว่าคำสอนคราวนี้เป็นคราวในระยะต่อไปนี้เป็นคำสอนมาตรฐานประจำสำนัก เป็นการสอนประจำกันในสำนักของเรา และก็เป็นถือเป็นการมาตรฐานในการปฏิบัติ ในวันแรกนี้ก็จะขอเอา พระธรรมอันหนึ่งที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัส ว่าบุคคลใดปฏิบัติได้ครบถ้วน ท่านผู้นั้นจะเข้าถึงความเป็นผู้สำเร็จทุกอย่างตามที่ตนประสงค์ ทั้งทางโลกและทางธรรม แต่ว่าวันนี้ ในที่นี้เราพูดกันเฉพาะธรรม เรื่องของโลกไม่เกี่ยว โลกจะดีโลกจะชั่วอย่างไรไม่มีความสำคัญ เพราะคำว่าดีของโลกไม่มี โลกมีแต่เลว มันดีก็ดีแบบหลอกๆโลกท่านแปลว่ามีอันที่จะต้องฉิบหายไป ศัพท์นี้ยังจงอย่าถือว่าเป็นคำหยาบ เป็นศัพท์ปกติของพระพุทธศาสนา ไม่ใช่ของหยาบไม่ใช่ของโลนไม่ใช่ของน่าเกลียด และนี่คำสอนในที่นี้พระพุทธเจ้าท่านเรียกว่าอิทธิบาท มีสี่รายการอิทธิบาทแปลว่าคุณธรรมที่ทำให้สำเร็จความประสงค์ทุกอย่าง ต้องมีแก่ท่านทุกท่าน อย่าถือว่าไม่ไหวนะ คำว่าไม่ไหวคำว่าไม่สามารถจะต้องไม่มีกับสาวกขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วก็ถ้าไม่ไหวจริงๆแล้วก็ไปเถอะ ไปอยู่ที่ไหนก็ไป ที่นี่ไม่ต้องการคำว่าไม่ไหวของคนใดคนหนึ่ง แล้วก็คนในสำนักเรานี่ที่ยังปากเสียใจเสียอยู่นะเลิกกันสินะ ถ้าไม่เลิกไม่ช้าที่นี่ก็ไม่ไหวเหมือนกันรับไว้ไม่ไหวไล่กลับ อย่าให้มันมีมันอยู่ในสำนักของสมณะแปลว่าผู้สงบ ยังจะมีอารมณ์เสียอยู่อีกเนี่ยมันนั่งอยู่กันทำไม ไปที่อื่นเสียก็หมดเรื่องหมดราวไป ทั้งนี้เพราะอะไรก็เพราะว่า มีอารมณ์ใจไม่ดีพอ ถ้ามีอารมณ์ใจไม่ดีพอนี่ก็เลยทำคนอื่นเขาเสียด้วย